รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนฝนหลวงห่วงประชาชีตี้เจียงใหม่และละปูนเนอ <laughs> จะบอกฮือ
ฝุ่นพิษจะแผ่วลง
ถ้าเราร่วมมือกัน
ฝนหลวง
เต็มที่กับเรื่องนี้
สงกรานต์เชียงใหม่นั้นตรึงคลาใจฉันมัน
เราทำ
ทุกวันทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อให้อากาศสะอาด
เพราะเป็นเมืองท่องเที่ยวเบอร์ต้นๆของไทยในภาคเหนือหลายฝ่ายจึงหวงและห่วงเชียงใหม่ดังไข่ในหินจะปล่อยให้ฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ปกคลุมไม่ได้
ช่วงนี้หนักแต่เราไม่ขอเตรียมการมานานแล้วนะครับว่าจะเราจะมาติดตามแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม ให้กับพี่น้องคนทางภาคเหนือเราเริ่มแก้ปัญหาตั้งแต่วันที่สองธันวาคมบินวันละสองไฟล์ฝนหลวงแปดหน่วยทั่วประเทศหัวหินระยองกาญจนบุรีเชียงใหม่แพร่พิษณุโลกอุดรธานีนครสวรรค์
กรมฝนหลวงและการบินเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงต้องเปิดปฏิบัติการไล่ล่าฝุ่นร้ายอยู่ตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน
ป่าเหนือเมื่อนาดอกไม้บาน ลมฝนทนฟ้า
ที่เชียงใหม่เราบินกลางคืนด้วยวันละสองเที่ยวจะบินสามไฟล์ตอนคืนเริ่มหกโมงกว่าๆแล้วก็ทุ่มกว่าๆการเจาะช่องอากาศโปรยน้ำแข็งแห้งที่ชั้นความร้อนเพื่อให้อากาศมันเปิดช่องเกิดการไหลเวียนของอากาศหลังจากฝุ่นที่มีชั้นกั้นความร้อนขึ้นไม่ได้เนี่ยเราไปเจาะตรงนั้น อุณหภูมิลบเจ็ดสิบให้มันลดลงเพื่อระบายฝุ่นข้างล่างขึ้นไป
เขาขึ้นบินเจาะชั้นบรรยากาศพาฝุ่นทะลุลอยออกนอกโลกเหนือท้องฟ้าทุกวันและจะเพิ่มเที่ยวบินให้มากขึ้นอีกด้วย
ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ของจังหวัดเชียงใหม่ในปีนี้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมาเรามีเกินค่ามาตรฐานเพียง สามสิบเจ็ด วันเท่านั้นเมื่อเทียบกับค่ามาตรฐาน ห้า ปีเฉลี่ยย้อนหลังเนี่ย เกิน เจ็ดสิบ กว่าวันนะครับซึ่งในปีนี้ถือว่า เป็นปีที่สถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า ของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีสถานการณ์ที่ดีขึ้น
ขณะเดียวกันจังหวัดใกล้เคียงอย่างลำพูนซึ่งประสบภัยแล้งและเป็นเมืองหลวงของลำไยก็ทอดทิ้งไม่ได้
บ่ลืมละปูนรกน้องคิดถึงไรยาสวนป่าลำไย
จะรู้ได้ไงพื้นที่ไหนต้องการมากต้องการน้อย
นี่ไงอาสาฝนหลวงของผมอยู่ข้างๆเนี่ยอาสาฝนหลวงผมเนี่ยเป็นจิตสาธารณะเขาจะเป็นหูเป็นตาแทนเราว่าเขาอยู่ในพื้นที่ และอาสาฝนหลวงก็ ตะเวนไปดูพื้นที่นี้แล้งขาดแคลนเขาก็ จะแจ้งมาให้เรา
พื้นที่การเกษตรที่เจอภัยแล้งเหล่านี้บรรดาอาสาฝนหลวงจะรายงานขอฝนเข้ามา
ผมอยู่ในศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือก็ช่วยที่จะรายงานสภาพเมฆสภาพอากาศ หรือว่าแม้กระทั่งว่าวัดปริมาณน้ำฝนในช่วงฤดูฝน การรายงานเนี่ยครับจะทำให้การปฏิบัติการของศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น
พวกเขาช่วยเป็นหูเป็นตาแทนชาวบ้านที่ประสบปัญหาขาดน้ำ
เมื่อพี่ได้มาเวียงเหนือ งามเหลือจริงแม่ขวัญอ่อนใหญ่เจ้า
ฝนหลวงเช็คแล้งรายงานแต่ละทิศสภาพท้องฟ้าเข้าไปในแอปถ่ายภาพส่งภาพให้กับทางกรมได้ รับทราบ
พื้นที่นี้ฝนแรงนะคะ พื้นที่นี้เกิดลูกเห็บนะคะ พื้นที่นี้น้ำท่วมนะคะ อย่างนี้เป็นต้นเราจะรายงานเข้าไปเพื่อความต้องการช่วยเหลือของเราจะได้ถึง แล้วก็ท่านผู้ใหญ่ท่านจะได้ออกมาแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้าน
เราไม่ลืม พวกเขาคือ
สรุปให้ดีๆจะอี้จะอี้ว่าทุกท่วมฟ้าเพราะฝุ่นทุกล้นแผ่นดินเพราะภัยแล้งกรมฝนหลวงเข้าช่วยเหลือขอรับ
และนี่คือ ใช่แล้วลำพูน
วันนี้ฉันสุขอุราโอ้หนอตัวข้าได้มาลำพูนลำพูนเมืองเล็กลำแข้งแข็งเป๊กไม่มีอาดูลมีดีมีเพิ่มมีพูนโอ้หนอลำพูนลำพูนบ้านเฮา
ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรไม่หนีไปไหนแต่จะช่วยบรรเทาพิษภัยฝุ่นและน้ำท่าที่ขาดหายไปจากเจียงใหม่และเมืองละปูนเนอ
วันนี้ฉันสุขอุราโอ้หนอตัวข้าได้มาลำพูน ลำพูนเมือง
<laughs> จะบอกเออ
วันนี้ฉันสุขอุราโอ้หนอตัวข้าได้มาลำพูนลำพูนเมืองเล็กลำแข้งแข็งเป๊กไม่มีอาดูลมีดี